สวัสดีจ้าพี่น้อง พบพ้อกันในช่องไนท์channel เนาะค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าไผ่จ้ะ หาหน่อไม้ไผ่เนาะจ้ะพี่น้อง อันมากะ หากะเห็นแล้วจ้ะ ได้แน่แล้วเด้ อยู่ในกระสอบก็ได้แน่ แต่มันถ่ายบ่ได้จ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันชัน เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเอากอดน้ำมันนี่จะเห็นหลายหน่อแล้วจ้ะ อันนี้มันพอถ่ายได้นะจ้ะ ก็เลยสิถ่ายให้เบิ่ง อันนั้นมันถ่ายบ่ได้เลยเด้อจ้ะ มันชันชันนะพี่น้อง หน่อไม้แล้ง อันนี้มันได้ฝน แต่ก่อนมันแล้ง มันอยากตายอยู่ แต่ก็ใส่ได้อยู่จ้ะ จะหมดงาม โอ้โห ถุงพายบ่ได้เอาเข้ามาได้บ่นี่ ถุงพายวางอยู่ข้างนอกพุ้นได้บ่นี่ เพราะว่ามันหก ไม่เอาเข้ามาบ่ได้ไหมจ้ะ ชันพร้อม หน่อเดียวมันบ่มีตำแหน่งอัพ โอ้ย บ่มีตำแหน่งที่สิซับได้แหม มันก็เลยบ่งามปานใด เดี๋ยวไปข้างหลังนู่น ได้เนาะหนู โอ้ โอ้ย หน่อไม้เพิ่งได้ฝน แก่นแก่น หน่อไม้เพิ่งได้ฝนไหม โอ้ย แข็ง มื้อนี้บ่ได้เอาอันมีดแหลมมาได้อมื้อนี้ แฮงผู้หญิงเนาะพี่น้องเอ้ย บ่คือแฮงผู้ชาย กบเหงาก่อน ไปทางคุณจ้า ถุงพายอยู่นอกพี่น้องเอ้ย สิได้ใส่ห่อเสื้อแล้วออกไปอ่ะ เพราะว่ามันแบกเข้ามาบ่ได้หรอกค่ะ มันหกไหมจ้ะ ถุงพายมันเต็มแล้วไหมพี่น้อง ถุงพายมันเต็มแล้ว ใส่ห่อเสื้อไปก่อน เดี๋ยวจะเอาไปใส่ถุงพายข้างนอกนะจ้ะ ไป มึงแน่ <laughs> ใส่ห่อเสื้อ วันนี้ก็ทั้งมีดทั้งกล้องพี่น้องหมุนออกไป มันหกไหมจ้ะ ป่าหน่อไม้ไผ่เนาะ ไปเจอกันข้างนอกนะจ้ะไปใส่ถุงผ้าอยู่ข้างนอกนะจ้ะ เดี๋ยวพี่น้อง เบิ่งแน่ เสื้อกับห่อหน่อไม้ เดี๋ยวเมื่อกี้พาพี่น้องข้ามไปทางนั้น นี่จากกอไผ่ข้างหลังนะ ดำมุมคืมนี่แหละจะพาเข้าไปพุ่น หมุนป่าหกนี่ลงไปแล้วจ้ะ ทางพุ่นมันไปบ่ได้มันเป็นแปลงมันเขาแล้วมันบ่มีทางข้าม ต้องหมุนป่าไปหลัดคลองไป เฮ้ย เดี๋ยว ใกล้สิฮอดรถแล้วพี่น้อง เดี๋ยวฮอดรถจึงมาเบิ่งหน่อไม้ในกระสอบเนาะจ้ะผู้เดียวแม่จ้ะถือทุลักทุเลพี่น้อง ย่างมาฮอดรถแล้ว ลูกสมุนก็มานำเบิดเด้อถิ่มกันเด้อพี่น้อง เออ นั่นนี่บ่มีหม่องใส่ ต้องใส่ตะกร้าไปน้ำมันเต็มแล้วเด้อนี่ เต็มถุงพายละ ในตะกร้ารถพ่อบ่มีหม่องใส่แล้วพี่น้องเอ้ยแต่ก็สิ ไปเบิ่งอีกก้อนหนึ่งแล้วก็กลับจ้ะ อีกก้อนหนึ่งก่อนเอานี่ใส่ถุงพายก่อน เดี๋ยวเด้อ ตั้งอันเลี้ยงพวกนี้ใส่ถุงพายใส่กระเป๋าก่อนเด้อจ้ะ โอ้ย ใส่ถุงพายก่อนเอาไปบ่ได้บางหันมันหนักแล้วจ้ะ หนักแล้วก็เลยเอาไปอันเดียว อันหอบเอาอะถ้าเผื่อย่านมันบ่มีเนอกคนก็หาเนาะพี่น้อง แต่บัดนี้ เขาหว่านเขาเขาปลูกมันคือไดบุจ้ะ ก็เลยอันบ่มีไผเข้าเลยฟุกไหม ไม่หมาน อันนี้ก็เต็มละใส่ตะกร้าไปน้ำ ในตะกร้าโหลดกับ แต่หน่องามๆเด้อพี่น้องเด้อ ไม่จะเห็นบ่ นี่ แต่หน่อขาวๆเหลืองๆงามๆเลย คนละสะอ้อนเขาสิแกงอันนี้ สิแกงใส่เห็ดเพาะนี่ที่ไปหาเมื่อวานนี่ ไปหากับน้องไนเมื่อวานนี่นะจ๊ะ สิแกงแค่สองหน่อไว้ใส่บาตรพ่อพี่น้องเอ้ย งามคักหลายสะออนแกงกินอันเหลืองๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปหา อันก้อหนึ่งก้อสุดท้ายแล้วก็สิเข้าบ้านนั่นถ้าตั้งกล้องบ่ได้ก็ไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านทีเดียวเนาะจ้ะพี่น้องเพราะมันสั้นแม้แต่ก้อนทั้งหกทั้งสั้นเลยจ้ะ ถ้าบ่ได้ก็ขออนุญาตพาพี่น้องไปพ้อกันอยู่บ้านเลยนะจ๊ะเนาะไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านนำกันทีเดียวนะจ้า มันหกแล้วมันสั้น ตั้งกล้องบ่ได้ อยู่ฝั่งนู่นนั่นได้สามหน่อมีแต่หน่อขาวๆด้วยจ้ะ เนี่ย ฝั่งนี้ก็ได้มาแล้วสองหน่อ แล้วนี่หน่อหนึ่งไหมจ้ะแต่มันตั้งกล้องบ่ได้แล้วมันบ่มีหม่องตั้งกล้องแล้วข่อยสิตัดซะก่อน ตัดก่อนหนึ่งจ้าพี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ เนี่ย ไปพ้อกันอยู่รถพี่น้องมันมาผู้เดียวเนาะจ้ะมันทุลักทุเล แล้วมันบ่มีผู้ถือกล้องให้นี่พี่น้องหนอบักใหญ่เลยเนี่ย แต่ข่อยตั้งกล้องบ่ได้เลยจ้ะนี่ก็หนอหนึ่ง นี่ก็หนอหนึ่ง ตัวนี้สิตัดได้อยู่แล้วมั้ง ตัวอื่นตัด ฮะมันมือเดียวแม่จ้ะพี่น้องบ่ถนัดแม่จ้ะ เดี๋ยวข้อยสิขออนุญาตตัดเสร็จยังเสร็จ เฮาออกไปเจอกันอยู่รถเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เด้หน่อบักใหญ่แม่นี่ นี่ ไผ่ป่าเด้อจ้ะ มื้อนี้กอก็หกๆ เบิ่ง เดี๋ยวเจอกันข้างนอกแล้วจ้า น้องกลับบ้านหมานจนบ่มีหม่องใส่แล้วมื้อนี้มึงแน่ กองอยู่พี้ก็มีบัดนี้ ถุงพายก็เต็มแม่ นี่ในตะกร้ารถ เห็นบ่ พี่ถุงพายพี่เด้อ พี่ บ่มีหม่องใส่แล้วเด้อพี่น้อง ไปกลับเนาะ หาหน่อไม้บ่กี่กอจะพอจังหวะที่ว่าเขาบ่เข้า มันติดงานศพพร้อมไหมจ้ะ มันเป็นงานศพบางมื้อนั่น เผามื้อวันอาทิตย์นั่นเด้ เผามื้อวันเสาร์ เออ เผามื้อวันเสาร์เนาะ เลี้ยงหน่อไม้ก่อน พยายามเลี้ยงเอามันไปให้เบิดก่อน กอที่พาเข้านั่น มันบ่อันนั้นไหมจ้ะพี่น้อง มันบ่มีหม่องตั้งกล้อง ได้มา 10 กว่าหน่อ มีแต่หน่องามๆ อยู่จ้ะ แต่บ่มีหม่องตั้งกล้องก็เลยบ่ได้ตั้งเลยจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องส่ำนี้แล้วเด้อจ้า หมานบ่มีหม่องใส่แล้วจ้า สวัสดีจ้า